สถานีรถไฟ บางซื่อนะครับใหญ่มาก ก็มาทำอะไรที่นี่ดูสิครับ มาชมสถานีนึกว่าสนามบินเลยครับกว้างมากเดินไปเดินมาแทบจะหลงครับเอามาบรรยากาศสถานีรถไฟ ให้พี่น้องชมครับเนี่ยครับคือสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็รถไฟ จากอะไรจากเหนือจากใต้ละครับจากอีสานมาลงนี้หมดแล้วเนาะ นี่ครับกว้างใหญ่มากๆนะครับ ไม่เคยเข้ามาเลยครับเข้ามาชมเข้ามาเดินดูเป็นยังไงบ้างดูดิ กว้างใหญ่ งงเลยครับ งงไปไม่เป็นเขาเรียกว่าบ้านนอกเข้ากรุงเขาว่า <laughs> ใหญ่มากใหญ่มากบ้านนอกเข้ากรุงเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องดูให้พี่น้องชม ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนี่ครับ ผมก็เดินเล่นๆมาตากแอร์ครับไม่ใช่ห้างนะเนี่ยจะมาตากแอร์ นี่ครับ ไม่รู้จะไปจุดไหน นี่ครับ เข้ามาเกือบไม่ถูก ดูครับมาไกลถึงที่นี่เลยขอบคุณนะครับเอาบรรยากาศโดยรอบโดยรอบบางส่วนมาให้พี่น้องดูอันนี้แค่ชั้นล่างนะครับขอบคุณครับผม